วันนี้ครับก็จะพามาชมชุดครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ ชุดนี้ถือว่า จบไปอีกแบบครับ มาชมกันครับผมครับชุดนี้เราจัด สิบแปด นิ้วมาตินไปด้วย หนึ่ง ตู้ครับผมสำหรับชุดนี้ครับ พร้อมด้วยเสียงกลางครับคอลัมน์ หกจุดห้า ไปด้วย สอง ตู้ครับผมครับ สิบแปด นิ้วจุดเด่นคืออะไรครับผมครับ ความดังครับมาแน่นอนเพราะว่าดอกใหญ่ครับผมครับเร่งแล้วถือว่าได้วิถีเสียงที่ดีมากว่าเป็นดอก สิบแปด นิ้ววอยใหญ่ครับคุณภาพเสียงถือว่า ล้นแน่นอนสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยตู้มาตินครับ สิบแปด นิ้วที่มีรูปลักษณ์ขนาดเล็กสามารถยกพกพาในครัวเรือนได้อยากฟังในบ้านก็ยกมาตั้งในบ้าน อยากฟังในบ้านก็ยกมาตั้งนอกบ้านได้สำหรับตัวนี้ครับเสียงกลางก็เป็นตัวคอลัมน์ หกจุดห้า ครับด้านล่างตู้ก็มีเบาเสียบครับใครอยากได้ขาตั้งแบบเก๋ๆก็มีครับผมครับรุ่นนี้เราก็มีหลายรุ่น ใครต้องการรุ่นตะแกรงปั๊มก็มีครับสามารถสั่งแอดมินได้ต้องการเป็นตะแกรงปั๊มรูปทรงค่อยเข้ากันค่อยสวยสำหรับชุดนี้ครับทีนี้ชุดนี้มีอะไรครับผมครับจุดเด่นของเขาครับคือ Power Mix ครับตัวนี้มีฟังก์ชันครบทุกอย่างจริงครับ อี คิว แยกอิสระครับผมครับค่าหนึ่งเป็นเบสได้ค่าหนึ่งเป็นกลางได้ครับทำให้ลำโพงเราทำงานตรงความถี่และดอกไม่ขาดแน่นอนครับพร้อมด้วยฟังก์ชัน Bluetooth ครับตัวนี้มี Bluetooth ด้วยนะครับผมครับสามารถเปิดเพลงไร้สายครับเล่นอยู่ไหนก็สามารถเปิดเพลงได้ครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันเอฟเฟกต์บอกเลยครับ คนเสียงไม่ดีครับเอฟเฟกต์ทำให้เสียงดีได้ครับผมครับแล้วชุดนี้ยังได้ไปด้วยครับไมค์ลอยไปอีกหนึ่งคู่ครับผมครับถือว่าโอ้โหคุ้มมากครับผมครับได้ไปลอยไปด้วยครับมีเอฟเฟกต์ในไมค์ด้วย mix Bluetooth ได้ด้วยครับสามารถร้องเพลงอยู่นอกพื้นที่เลยครับกดเพลงคุยเพลงไปร้องเพลงไปได้เลยสำหรับชุดนี้ครับเมาแค่ไหนก็เสียงดีเพราะว่าตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ไปแล้วครับผมรับรองว่าสุดคุ้มมาก
ก็เลยมาจบที่คุณใสคอยเธอนั้นเราไม่คุยไม่เข้ากับใครที่ไหนให้เธอแล้วลงแต่เพียงฉันมาเฮ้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  คนโสดที่หน้าตาดีส่งเสียงหน่อยแล้ว เฮ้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  ร้องได้ช่วยกันนะจ๊ะ ฉันจะเสกรายมนต์ให้สะกดมนต์ตรายรักกูหลงกูเอาแต่พร่ำเพ้อหาที่นอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาเสกคาถารักเพียงแต่กูเอามันเลิกเกินเกยเกินเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครแล้วแต่กูคนเดียวคนนี้ไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกรายมนต์ให้สะกดมนต์ตรายรักกูหลงกูเอาแต่พร่ำเพ้อหาที่นอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาเสกคาถารักเพียงแต่กูเอามันเลิกเกินเกยเกินเกยคอยเธออย่าไปเรารักใครแล้วแต่กูคนเดียวคนนี้ไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กู
สุดคุ้มมากกับราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมคุณครับผม